ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราได้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรา เนื่องจากว่าเป็นวันแห่งการแข่งกีฬาสีของบุคลากร เพื่อสร้างให้เป็น Happy University ให้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในงานเนี่ยนะครับเป็นการสร้างสัมพันธ์สร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในกลุ่มบุคลากรไม่ไม่มีการแบ่งแยกนะครับว่าเป็นบุคลากรสายวิชาการหรือสายสนับสนุน หรือว่าสายอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งทุกคนได้มีส่วนร่วม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสามัคคีและเป็นพลังสำคัญให้กับมหาวิทยาลัยต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พวกเราสีชมพูนะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุข ในสโลแกนของอธิการบดีนะครับ Happy University ครับ
เจอกันแน่นอนสีเหลืองเรานะครับ ถึงไม่ดุดันแต่ว่าเราก็พร้อมจะมาคว้าชัยครับ เย้ ฟ้าคำรามทรงพลังโซ่โซ่ เอ
ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ Green Army